สวัสดีเจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำสูตรพอกหน้าขาวแบบเร่งด่วนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ได้ด้วยนะคะในสูตรนี้นะคะ สูตรพอกขาวแบบ เร่งด่วนแล้วก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวไม่แห้งไม่กร้านลดเลือนริ้วรอย รอยตีนการอยดำรอยอะไร ลดรอยริ้วรอยต่างๆได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในสูตรพอกหน้าขาวแบบเร่งด่วนสูตรนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือมันฝรั่งนะคะ ให้เพื่อนๆนำมันฝรั่งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปปอกเปลือกเขาออกนะคะ ปอกเปลือกแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำมันฝรั่งมาขูดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ขูดจนหมดหัวนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มันฝรั่งที่เราขูดเสร็จแล้วเนาะเราก็จะหนึ่งหัวเราก็จะได้มาประมาณนี้ หลังจากนั้นให้เรามากรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะ กรองจนหมดนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะมากรองเอาแต่น้ำของเขาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆคือน้ำฝรั่งที่เรากรองออกมาแล้วตะกี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา รินเอาน้ำเขาออกนะคะ นี่ค่ะ รินเอาน้ำเขาออกแบบนี้นะคะ ให้เขาเหลือแต่เฉพาะส่วนแป้งนะคะ ในน้ำส่วนน้ำของเขาอย่าทิ้งนะคะ เราเอาไปพอกหน้าได้เลยนะคะ เรื่องรักษาฝ้าสุดยอดเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันฝรั่งเนาะ เขาก็จะเหลือแต่ ส่วนที่เป็นครีมครีมของเขาอย่างนี้นะคะ ที่แป้งของเขาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ เราเอาส่วนแป้งของเขามาใช้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้นีเวียค่ะนีเวียตัวนี้เขาจะให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีเลยนะคะลดเลือนริ้วรอยต่างๆเลยนะคะ เรื่องลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนความหยาบกร้านที่ว่าผิวเราแห้งกร้านนะคะ ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของนีเวียก็จะช่วยได้ดี เป็นอย่างดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของนีเวีย เราก็จะใช้นีเวียอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หรือว่า อัตราส่วนไม่ตายตัวเนาะแล้วแต่ว่าใครหน้าเล็กหน้าใหญ่เนาะเราทำไปเลยค่ะอัตราส่วนนะ หน้าเล็กก็ใส่เยอะหน้าเล็กก็ใส่น้อยหน้าใหญ่ก็ใส่เยอะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะคือส่วนของนีเวีย ใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนของนีเวียเนาะ ตัวต่อไปคือเราจะใช้ วิตามินอ e, ใครมีแบบแคปซูลก็ใช้1แคปซูลนะคะส่วนตัวไม่มีแคปซูลก็จะใช้ ประมาณนี่นะคะ1 2ประมาณ1แคปซูลเนาะนี่ค่ะในส่วนของวิตามินอ e เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนค่ะ นี่เลยค่ะมาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สูตรนี้เราใช้พอกหน้านะคะพอกหน้าทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ เราสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะสูตรนี้เพราะว่าเราไม่มีน้ำมะนาวแต่ถ้าใครอยากให้ผิวขาวเร็วสามารถ ใส่น้ำมะนาวลงไปได้อีก1ช้อนชานะคะถ้าใครไม่แพ้น้ำมะนาวเนาะสามารถใส่ได้นะคะในส่วนของน้ำมะนาว อัตราส่วนการทำไม่ตายตัวนะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่เรา DIY ขึ้นมาเนาะ มาร์คเช้ามาร์คกลางคืนได้เลยนะคะถ้าไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะคะ เราทำผสมกันออกมาแล้วเขาจะไม่เหนียวหนืดหนืดเหมือนที่ว่าเราใช้เฉพาะนีเวียนะคะสูตรนี้นะคะ เขาจะเข้ากันดีค่ะเขาจะไม่เหนียวหนืดหนืดนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามาพอกเลยจะใช้มือเลยค่ะ พอกทิ้งไว้เลยนะคะ 10-15 นาทีตายแล้ว6แล้วค่ะเพื่อนๆโทษทีค่ะ มาร์คทิ้งไว้เลยค่ะ สูตรนี้สุดยอดเลยนะคะ เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเรื่องผิวหยาบกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆสูตรนี้สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็พอกแบบนี้นะคะ พอกทิ้งไว้ 10-15 นาที แล้วเพื่อนๆก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ วันนี้จะไม่ได้ล้างหน้ามาให้ดูนะคะ เพราะว่าจะรีบไปรับลูกค่ะ ลูกเลิกโรงเรียนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ล้างหน้ามาให้ดูตอนที่ทำเสร็จแล้วเนาะ แต่ก็ยังได้ทาให้ดูอยู่นะคะ โอเคนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ด มีมาร์กหน้า มีพอกหน้าสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ